ค่ะคุณผู้ชม หลังจากที่พี่กู๊ดกับพี่กิ่งได้พาทุกๆคนไปสัมผัสอากาศอันหนาวเย็นไกลถึงภูทับเบิกกันมาแล้วนะคะปอก็เลยมาสังเกตดูว่าหลายๆคนเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของผิวในช่วงฤดูหนาวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผิวลอก ผิวเป็นขุย ผิวแห้ง ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยมันก็เป็นเพราะว่าการขาดความชุ่มชื่นในผิวค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้แล้วเนี่ยปอจะพาทุกคนนะคะ มารู้จักวิธีการเอาชนะปัญหาของผิวในช่วงฤดูหนาวกันค่ะ การดื่มน้ำให้มากๆขึ้นในช่วงฤดูหนาวเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทางนะคะ ที่จะทำให้ผิวของเราเนี่ยคงความชุ่มชื่นไว้ได้ เพราะอะไรทราบไหมคะ เพราะว่าในช่วงฤดูหนาวเนี่ยเราเนี่ยปัสสาวะบ่อยขึ้นทำให้ร่างกายของเราเนี่ยขาดน้ำขาดความชุ่มชื่น และน้ำที่ควรดื่มมากที่สุดในช่วงฤดูหนาวนะคะ ก็คือน้ำอุ่นหรือว่าน้ำตามอุณหภูมิปกติของห้องค่ะ ไม่ควรดื่มน้ำเย็นนะคะ เพราะว่าการดื่มน้ำเย็นจะทำให้เราเนี่ยเสี่ยงต่อการเป็นหวัดค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การดื่มน้ำในอุณหภูมิปกติให้มากๆในช่วงฤดูหนาว ก็เป็นการบำรุงตัวเองและผิวของเราจากการบำรุงจากภายในค่ะ ส่วนภายนอกนะคะ ไม่ยากเลยค่ะคุณผู้ชม นั่นก็คือการบำรุงผิวด้วยโลชั่น ครีม หรือว่า oil นั่นเองค่ะ ถ้าให้ปอแนะนำเนี่ยปอว่าใช้เป็นพวก baby oil ก็จะดีนะคะ เพราะว่าการใช้ oil เนี่ยจะเป็นการป้องกันการระเหยของน้ำภายในผิวค่ะ และก็ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการทาโลชั่นบำรุงผิวนะคะ นั่นก็คือ 3-5 นาทีหลังจากที่เราเพิ่งอาบน้ำเสร็จค่ะ เพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยร่างกายของเราจะสามารถกักเก็บน้ำและความชุ่มชื่นไว้ให้ผิวได้ดีที่สุดค่ะ และนี่ก็คือวิธีการที่เราสามารถจะบำรุงได้ทั้งจากภายในแล้วก็จากภายนอก ได้ฟังเคล็ดลับดีๆจากปอไปแล้วเนี่ยปอก็หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านก็จะผิวเนียนนุ่มชุ่มชื่นไร้ปัญหาจากฤดูหนาวกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ได้ทั้งไปเที่ยวไร่กะหล่ำที่ภูทับเบิก ไปสูดอากาศดีๆบนยอดเขา ได้ทานอาหารอร่อยๆจากกะหล่ำแล้วก็ยังได้เคล็ดลับในการดูแลผิวดีๆ จากปออีกด้วยสำหรับวันนี้รายการ กู๊ดเดย์ ของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ปอคงต้องลาไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่วันพุธหน้าเวลาเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ